ค่ะ ตอนนี้ตุนยืนอยู่ที่ห้อง Master Bedroom นะคะ Master Bedroom ก็เป็นห้องของเจ้าของบ้านนะคะ เราตั้งใจรังสรรค์ให้ Mood and Tone เนี่ยดูสบายตา สไตล์ก็จะเป็น โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ โมเดิร์นคลาสสิกเนี่ยตุนใช้ในส่วนของงานลูกฟักต่างๆ เข้าไปดีไซน์ร่วม แล้วก็ในส่วนของโทน โทนก็จะเป็นสีครีมกับสีเทา ซึ่งเราให้น้ำหนักของสีเทาที่เยอะขึ้นนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นสีเทาที่ดูอบอุ่นสบาย แล้วก็งานสีเทาค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานผ้าทั้งหมดเนี่ยเราใช้ของ วี ซี Fabric โทนสีจะออกเป็นน้ำตาลเทาค่ะ ก็ทั้งเตียง หก ฟุต แล้วก็ bench ปลายเตียงที่สามารถนั่งดูทีวีได้เลยนะคะ แล้วก็ working ทำงานที่โซนนี้ได้เลยนะคะ ส่วนสตูตรงนี้ค่ะ ก็นั่งเล่นค่ะ จิบน้ำชา หรือจะเล่นหมากรุกกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมเก๋ๆน่ารักน่ารัก ส่วนโซน closet ค่ะ ตู้เสื้อผ้า ค่อนข้างขนาดใหญ่เลยค่ะ จุของได้เต็มที่ แล้วก็มีกระจกกับงานที่เป็นสไตล์คลาสสิกนะคะ มือจับ glitter เล็กๆน่ารักนะคะ ตู้เสื้อผ้านี่ก็เก็บของได้เต็มที่ค่ะ จุใจเลยนะคะ มาต่อที่โซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตรงนี้เป็นมุมในฝันของสาวๆเลยค่ะ ก็จะเก็บของได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ถ้าหากบ้านท่านใดที่มีไซส์ที่ขนาดเล็กลงเนี่ย ทาง INTERIOR DESIGN ก็จะนำไปลงให้ในไซส์ที่พอเหมาะเลยค่ะ